สวัสดีค่ะ มาดามจินพากินพาทำค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ เราสั่งเครื่องชั่งน้ำหนักไปค่ะ เขามาส่งแล้วค่ะ เราจะมารีวิวค่ะ ว่าเป็นยังไง ไปชมกันเลยจ้า รูปทรงก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นกระจกค่ะ ใช้ส่องได้เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ หน้าจอก็จะเป็นแบบ แอล ซี ดี นะคะ นะเหมือนกระจกเลยค่ะ กระจกรถยนต์นะคะ หน้ารถยนต์ค่ะ ส่องได้เลยค่ะ ใช้ส่องได้เลย ใสมากเลย ใสปิ๊งเลย ไปแกะได้เลยค่ะ สั่งไปนะคะ สามวันนะคะ มาส่ง ส่งถึงบ้านเลยค่ะ ไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย มามาแกะค่ะ มาช่วยกันแกะค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ชั่งได้ตั้งแต่น้ำหนักนะคะ หนึ่งถึงสองร้อยเลยจ้า สองร้อยหนึ่งนี่ชั่งไม่ได้นะคะ น้ำหนักเกินค่ะ เดี๋ยวเครื่องเราจะไม่เดินนะคะ เดี๋ยวจะพังไปซะก่อนค่ะ ไปดูเลยค่ะ มีคู่มือนะคะ แล้วก็มีสายวัดมาให้ด้วยค่ะ เครื่องชั่งน้ำหนักค่ะ พังไปแล้วเครื่องหนึ่งค่ะ ก็เลยสั่งเครื่องใหม่จ้า ตัวนี้ใช้ถ่านค่ะ ตัวนี้ เครื่องชั่งอันที่ที่พังไปนะคะ ใช้ ไม่ได้ใช้ถ่านค่ะ ใช้อะไรเนาะ เขาเรียกอะไร แบตเตอรี่ป่ะ หรืออะไร แต่ก็ทนค่ะ ใช้มาเป็นเกือบสามสิบปีแล้วค่ะ ยังไม่พังเลยค่ะ เพิ่งมาพังนี่แหละค่ะ ตัวนี้เพิ่งสั่งมาใหม่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ รูปลักษณ์ สีสันสวยงามมากค่ะ รูปทรงก็สวยนะคะ บางพลิ้วเลยค่ะ ดูด้านหลังกันเลยค่ะ ใช้ส่องเป็นกระจกได้เลยนะคะ ใครไม่มีกระจกนะคะ ใช้แทนกระจกได้เลยค่ะ ด้านหลังด้านหน้า สวยงามมากค่ะ เขาทำไว้ได้สวยมากเลยค่ะ รูปทรงค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบหรือว่าถูกใจนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่องมาดามจินพากินพาทำค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ใช้ถ่านค่ะ สาม เอ ค่ะ สองก้อนนะคะ ใช้ถ่านสองก้อนค่ะ แล้วก็ปิดไว้นะคะ ถ้าใครอยากประหยัดนะคะ ก็ถอดถ่านออกนะคะ ถ้าไม่ใช่ช่างนะคะ ดูค่ะ วิธีใช้ของเขาค่ะ จอ แอล ซี ดี นี่ค่ะ รูปทรงค่ะ นี่เป็นวิธีการใช้นะคะ รับประกันค่ะ ใบรับประกัน ใบวิคู่มือการใช้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ถ้าชอบค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า